แอบบอกว่าของดีของเด็ดที่ทุกคนห้ามพลาดอยู่ในแบรนด์นี้นี่เอง ถึงเวลาแล้วค่ะที่ต้องป่าวประกาศให้ทุกคนรู้ว่าน้องเขาเด็ดจริง สวัสดีค่ะทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะคะว่ามุกดาเนี่ยชอบอะไรที่มีกลิ่นหอมมาก ยิ่ง product ไหนนะคะ ที่จะช่วยให้ผิวเรานั้นหอมยิ่งขึ้น บอกเลยมุกดาไม่เคยพลาดค่ะ ทุกคนรู้จัก Beauty Buffet ใช่ไหมคะ แอบบอกว่าของดีของเด็ดที่ทุกคนห้ามพลาดอยู่ในแบรนด์นี้นี่เอง นี่แอบเก็บเป็นความลับมานานมาก แต่ถึงเวลาแล้วค่ะที่ต้องป่าวประกาศให้ทุกคนรู้ว่าน้องเขาเด็ดจริง ตัวที่มุกดาจะพูดถึงนี่เลยค่ะ Scentio Vitamin C After Bath Body Essence ตัวนี้นะคะมันคือน้ำตบค่ะทุกคน คือหลังอาบน้ำเสร็จเนี่ยเราจะมีช่วง Skin Blooming Moment ช่วงนี้นะคะคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการบำรุงผิวเลยค่ะ เพราะหลังจากเราอาบน้ำเสร็จจะเป็นช่วงที่รูขุมขนเปิดกว้าง ซึ่งการบำรุงผิวในตอนนี้เนี่ยจะทำให้สารบำรุงซึมลึกเข้าสู่ผิวได้ดีที่สุดเลยค่ะ ช่วงเวลานี้เหมาะสมที่สุดสำหรับการบำรุงผิวกาย ด้วยน้ำตบ Scentio Vitamin C After Bath Body Essence ขวดนี้ตบไม่ล้างน้ำอาบเสร็จแล้วตบเลย มุกดายกให้เรื่องกลิ่นคือสุดมาก ผิวหอมฟินสุดๆ ที่สำคัญเขาบำรุงผิวให้เนียนกระจ่างใส เพราะมี hyaluronic complex ถึง 3 ชนิด Super Hyaluronic Acid Nano Hyaluronic Acid และ Hyaluronic Acid ตัวนี้จะยิ่งช่วยให้ผิวชุ่มชื้นยาวนาน ปกป้องและกักเก็บให้ผิวอิ่มน้ำ และ Double Moisturizer Lock ที่จะช่วยให้ผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัส ยิ่งใครผิวแห้งจะจัดเหมือนมุกดาเนี่ยต้องชอบแน่นอน และที่สำคัญสุดๆ ไม่มีไม่ได้เลยก็คือ วิตามินซีที่เขาเลือกใช้ นาโนวิตามินซีที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวดูแลขาวกระจ่างใส รวมถึงปรับสภาพคอลลาเจน ให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้นและแข็งแรง พร้อมสู้แดดและมลภาวะภายนอกอีกด้วยค่ะ ตั้งแต่ใช้ตัวนี้มานะคะ บอกเลยว่าผิวดูฉ่ำมาก นุ่มเด้ง ไม่แห้งกร้าน ผิวไม่ลอกขาวอีกต่อไป ตอนนี้กลายเป็นลูกรักต้องใช้ทุกวันแล้วค่ะ ตัวนี้จะมาในรูปแบบ essence เข้มข้น แต่ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะตามที่มุกดาบอกไปเลยว่าเขาใช้เทคโนโลยีนาโนวิตามินซีซึมเข้าผิวได้ง่ายมาก เลยไม่เหนียวเหนอะหนะช่วยให้ผิวกระจ่างใส ปรับสภาพคอลลาเจนให้ผิวดูสุขภาพดี ยิ่งใช้คู่กับเซรั่มอาบน้ำ Scentio Vitamin C Body White Shower Serum ที่มีส่วนประกอบของวิตามิน B3 ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้พร้อมตบ ครบทุกการบำรุงที่แท้จริง ให้ผิวดูมีสุขภาพดีขั้นสุดค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ หลังอาบน้ำด้วยเซรั่มอาบน้ำแล้ว เราก็ตบน้ำตบตัวทันทีในช่วง Skin Blooming Moment 3 นาทีแรก จะได้ประสิทธิภาพของการบำรุงสูงสุดเลย ยิ่งใกล้ซัมเมอร์แบบนี้ด้วยอากาศบ้านเราร้อนยิ่งกว่าอะไร ได้เจออะไรสดชื่น ไม่เหนียวเหนอะหนะและยังช่วยทำให้ผิวมีสุขภาพดี อย่าง Scentio Vitamin C After Bath Body Essence จาก Beauty Buffet บอกเลยว่าซัมเมอร์เนี้ยร้อนแค่ไหนก็ไม่กลัวจ้า ของดีขนาดนี้แต่มาในราคาแค่ 195 บาทเองค่ะทุกคน ถูกมาก สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ Scentio Vitamin C สามารถหาซื้อได้ที่ Beauty Buffet ทุกสาขา หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ beautybuffet.co.th หรือจะเป็น Shopee Lazada สะดวกช่องทางไหนก็ช็อปได้เลยค่ะ และมุกดาก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนเพจรีวิวระดับชาติ ซื้อ Scentio Vitamin C 2 ชิ้นเพียง 290 บาท จากราคาปกติ 390 บาท สามารถคละสินค้าได้เพียงใส่โค้ด ตั้งแต่วันนี้จนถึง 11 มิถุนายน เฉพาะที่ร้าน Beauty Buffet ทุกสาขา และเว็บไซต์ beautybuffet.co.th เท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษแบบนี้พลาดไม่ได้แล้ว